สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหม วันนี้นะคะ ที่นี่ท้องฟ้าครึ้ม และมีฝนตกเกือบทั้งวันเลย อากาศแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรที่น่าทำไปกว่า การไปช้อปปิ้งค่ะทุกคน ใช่แล้ววันนี้เรานะคะ จะไปช้อปปิ้งกัน แต่จะเป็นการช้อปปิ้งของกินของใช้ที่จำเป็นกันนะคะทุกคน โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ Let's go ที่นี่ก็คือ Sam's Club นะคะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับแมคโครที่บ้านเรา ก็มีของใช้มากมาย เครื่องใช้ไฟฟ้า ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอนต่างๆนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งเก้าอี้สำนักงานด้วยนะคะ นี้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะ ที่ชงกาแฟ หม้อต่างๆ ของที่นี่ก็จะวางกันเป็นชั้นๆเหมือนที่แมคโครเลยค่ะ ลักษณะเหมือนที่แมคโครบ้านเรา ของจะต้องซื้อในปริมาณที่เยอะนะคะ ราคาก็จะถูก มีอาหารมีทั้งของแช่แข็งด้วย ของแช่แข็งนี่เยอะแยะมากมายเลย มีหลายอย่าง มีทั้งเบอร์เกอร์ มีฮอทดอก มีเฟรนช์ฟราย มีเกี๊ยวซ่า มีวิง มีไก่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีต้นไม้ด้วย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นไม้จริงหรือต้นไม้ปลอมนะคะ มีของแยกประเภทต่างๆมากมายเลย มีทั้งดอกไม้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นดอกไม้จริง จากที่เดินผ่านดูนะคะ น่าจะเป็นดอกไม้จริง อันนี้มีกุ้งแช่แข็งแบบแกะเปลือกให้แล้ว หรือว่ากุ้งสดก็มี วันนี้ซื้อกุ้งหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตหนึ่งอัน ราคาถูกเหมือนกัน อันนี้เป็นผักสดต่างๆ ห้องนี้จะเป็นห้องเหมือนห้องเย็นนะคะ เย็นหนาวมากๆในนี้เลย ก็เลยรีบเดินนิดนึง อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นรายละเอียดมากนักนะคะ มีกระเทียมปอกเปลือกด้วย อันนี้เป็นเห็ดนะคะ ถูกเหมือนกัน น่าจะมาสามเหรียญไม่แน่ใจ อันนี้บรอกโคลี asparagus นะคะ celery ของเยอะเหมือนกัน อันนี้เป็นโซน มีเลมอน มี onion อันนี้เป็นเหมือนที่ทำพาสต้าค่ะ ถ้าจำไม่ผิด จะมีพวกซอส แล้วก็มีพวกเส้นพาสต้า อันนี้น่าจะเป็นชีส มี lobster ขายด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกเนื้อต่างๆ อันนี้น่าจะเป็น turkey ก็จะเป็นเหมือนไก่งวงสับนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อบดต่างๆในนี้เลย มีหลายชนิดมากๆเลยค่ะ นี่จะเป็นกุ้ง อันนี้คือเขาต้มแล้วนะคะ แล้วก็มีเป็นปู เหมือนเป็นขาปู แล้วก็เป็นกุ้งสดที่ยังไม่ทำได้เลย เขาก็มีแบ่งขายค่ะ ส่วนปลาแซลมอนนี่มีเยอะมากๆเลย ชิ้นใหญ่มากนะคะ ราคาก็สมเหตุสมผล มีทูน่า มีปลาเนื้อขาวด้วย อันนี้เป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ เหมือนเขา prepare มาแล้ว เราก็ไปอุ่นแล้วก็กินได้เลย สะดวกมากๆ ผลไม้สีสวยมากๆเลยค่ะ นี่ก็อาหารสำเร็จรูปเหมือนกัน มีพวกสลัดที่เขาทำมาพร้อมทานแล้ว เราสามารถไปอุ่นหรือว่าแกะกินได้เลย น่ากินใช่ไหมคะ และนี่ก็เป็นซูชินะคะ เขาทำน่ากินมากๆเลยค่ะ มีหลายแบบเลย มีทั้งถาดใหญ่ถาดเล็ก ราคาก็ถือว่าไม่แพงนะคะ บางอันก็เจ็ดเหรียญ บางอันก็ยี่สิบเหรียญ แล้วแต่ขนาด แล้วก็น่าจะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ข้างในค่ะ น่ากินเนาะ และนี่ก็เป็นโซนขนมปังนะคะ มีให้เลือกมากมาย มีทั้งขนมปัง มีทั้งเค้ก มีคุกกี้ด้วย ถาดใหญ่มากๆ ยี่สิบเหรียญก็ถือว่าถูกนะ มีคุกกี้หลายแบบมาก มีทั้งและขนมปังด้วยค่ะ เบเกิล แล้วก็เป็นแผ่นโทเทียนะคะ โซนนู้นก็เป็นขนมปังหมดเลย และข้างๆกันเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ มีหลายแบรนด์มาก ไล่ชื่อกันไม่ถูกเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นโซนของไวน์ แล้วก็มีหลายชนิดมากเลยจริงๆ นอกจากอาหารนะคะ ก็จะมีพวกเสื้อผ้าด้วย แต่จะเป็นโซนเล็กๆ จะไม่เยอะมากเท่าไหร่ มีชุดว่ายน้ำ มีเสื้อผ้าเด็ก ของใช้ในบ้าน ถ่านไฟฉาย มีทุกอย่างเลย แต่ของที่นี่มันจะมีตัวเลือกไม่เยอะเท่ากับตามห้างหรือตามอะไรที่ว่ามีหลายแบรนด์นะคะ ที่นี่ส่วนจะมีเป็นแบรนด์หลักๆ แต่เวลาซื้อเนี่ยต้องซื้อในขนาดที่จำนวนมากค่ะ ถึงจะได้ในราคาถูก บางกล่องมาที ยี่สิบสี่ อันข้างในเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นของใช้ส่วนตัว ยาสีเครื่องยาสีฟัน แปรงสีฟัน มีทั้งยาด้วยข้างหลังนะคะ ฟาร์มาซี และโซนที่ใหญ่ที่สุดของอันนี้คือ snack ค่ะ ของกินเล่นนี่คือเยอะมากๆ มีทุกอย่างจริงๆค่ะที่นี่ สำหรับของกินเล่น มีทั้งช็อกโกแลตก็มีนะคะ มีขนมกรอบกรอบหลายอย่างมากๆเลย ที่นี่เขาชอบของกินเล่นกันค่ะ เยอะจริงๆ และนี่ก็ดอกไม้สวยมากๆเลย นี่ก็ตอนมาถ่ายนี่คือใกล้วันวาเลนไทน์นะคะ ก็มีดอกไม้มาขายเยอะแยะเลยเนาะ และนอกจากนั้นก็จะมี patio นะครับ แล้วก็การจ่ายเงินที่ก็จ่ายเป็นแบบ self checkout นะคะ แล้วที่นี่ก็มีเป็นคาเฟ่ มีบริการขายอาหารด้วย มีโต๊ะให้นั่ง มีน้ำนะคะ สะดวกมากๆเลย ราคาก็ถูกด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้พามาช้อปปิ้งที่ Sam's Club กัน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ